นี่ครับ พัดลมอาการ เสียบไฟแล้วนิ่งกิ๊บนะครับมาวัดดูนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะ เห็นไหมครับ อันนี้มิเตอร์นะครับนี่สายมันหลุดไปแล้ว แล้วก็ จับแบบนี้เลย นี่ครับ จับแบบนี้ข้างไหนก็ได้นะครับ แตะแบบนี้เลยแล้วก็ ดูมิเตอร์ถ้า ขดลวดมันไม่เสียเนาะมันไม่ขาด ดูนะครับเดี๋ยวเราจะกดให้ดู นี่ครับ ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับนี่ พวกนี้มาสายไม่ขาดนะครับมีขาดขดลวดข้างในนะครับหายากนะครับแบบนี้ เราต้อง มีอย่างมีเทอร์โมฟิวส์นะครับ ถ้าเทอร์โมฟิวส์ไม่ขาดนะครับต้องมาไล่ดูว่า มันเกิดจากอะไรสวิตช์หรือเปล่านะครับมาไล่ดูนะครับ นี่ อันนี้ถ้าเสียบไฟแล้วก็ไม่ติดนะครับเพราะว่าวัดแล้วไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับมิเตอร์นิ่งกริบเลยนะครับ เข็มไม่กระดิกเลยนะครับนี่ เราจะมาเลือกกันนะครับ นี่ครับสายไม่ขาดนะครับนี่สายไม่ขาดนะครับดูไว้นะครับ อาการถ้าหมุนไม่แรงซื้อตัวนี้มาเปลี่ยนจบนะครับถ้าตัวนี้ หมุนปกตินะครับถ้าตัวนี้ฝืดถ้าซื้อตัวนี้มามันไม่นานก็ตัวนี้ก็เลี่ยงนะครับ เดี๋ยวจะมาถอดให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมา อันนี้ให้ดูนะครับ นี่ครับลองบัตรกี ดูนะครับว่ามัน นี่ครับตัวนี้เทอร์โมฟิวส์มันอยู่นี่นะครับนี่ครับตัด นี่ครับเขาตัดออกแล้วนะครับตัวนี้ ไม่มีนะครับเทอร์โมฟิวส์ เดี๋ยวต้องหามาใส่นะครับ นี่ครับมีตัวนี้ตัดทิ้งเลยนะครับ ดูค่ามันนี้นะครับ ตัวเล็กๆขาวๆนี่นะครับ
ก็เย็น เป็นแล้วแบบว่า
มันเสีย
เสียนิดหน่อยแต่เสียโคตรเยอะ
นี่ครับเห็นไหมครับนี่ ต้องดูค่าตัวนี้นะครับ ค่าเท่าไหร่ไม่รู้มองไม่เห็นแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวหามาเปลี่ยนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ นี่ครับยืดอายุการใช้งานนะครับ ใช้ได้นานๆนะครับ นี่ครับน้ำมัน หยอดบุชโดยเฉพาะนะครับ อย่างนี้ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้นทุนหมดนะครับหยอดเข้าไป เพื่อให้ได้ใช้อยู่นานๆนะครับ หยอดหน้าหยอดหลังหยอดให้หมดนะครับ
กดปุ่มไฟได้ไหม กดปุ่มไฟดิ
นี่ครับเพื่อให้ใช้ได้นานๆนะครับหยอดน้ำมันไป หยอดเข้าไป ถ้ามันรวมเกินก็หา แหวนมาใส่มาลองนะครับ มีหมดนะครับอะไร หม้อหุงข้าวก็มีนะครับพัดลม นี่ครับแผ่นรองนะครับนี่ ซื้อมาไว้เยอะแยะนะครับ นี่ ใส่เข้าไป หยดน้ำมันเรียบร้อย เอาคนก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้ใส่ก่อน ต้องดูให้ดีนะครับมันมี อย่ากลับด้านนะครับกลับด้านหมุนอีกกลับด้านเลยนะครับ ถ้าใส่กลับด้านก็หมุนกลับด้านนะครับ ต้องแม็กให้ดีนะครับก่อนใส่นะครับนี่ต้องทำลูกศร ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ ใส่เข้าไป มันหยดไปนิดนึงนะครับ